กายานุปัสสนา การปฏิบัติธรรมเป็นการเป็นความมุ่งหมายสำคัญของพระพุทธศาสนา การเรียนเป็นส่วนปริยัติ จะได้ผลก็ต้องมีการปฏิบัติ การปฏิบัติสำหรับบรรพชิต คือผู้บวชในพระพุทธศาสนา เบื้องต้นคือการปฏิบัติตามพระวินัย ซึ่งเป็นส่วนของศีล การปฏิบัติพระวินัยซึ่งเป็นส่วนของศีลนั้น เป็นสิกขาที่หนึ่ง และยังมีข้อที่จะต้องปฏิบัติสืบขึ้นไปอีก คือสมาธิและปัญญา เมื่อมุ่งผลของการปฏิบัติที่สูงขึ้น ก็ต้องปฏิบัติในสมาธิและปัญญาตามหลักพระพุทธศาสนาด้วย หลักปฏิบัติสมาธิ สมาธิคือการทำจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ในอารมณ์อันเดียว ซึ่งเป็นอารมณ์ของสมาธิ เพราะว่าจิตนี้มีปกติดิ้นรน กวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก แต่ก็จะทำให้สงบได้ อาจที่จะรักษาได้ ห้ามได้ ใช้สติกำหนดอารมณ์ของสมาธิ อารมณ์ของสมาธินั้นมีมาก จะแสดงเพียงข้อหนึ่งคือ อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้า ลม ลมหายใจออก สติปัฏฐานสูตร สอนให้ผู้ที่จะทำสมาธิข้อนี้ ตั้งขัดบัลลังก์คือขัดสมาธิ ตั้งกายตรง ดำรงสติ มีสติมั่น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก ตั้งสติกำหนดเป็นขั้นๆไป คือหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็ให้รู้ หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ หายใจออกสั้นก็ให้รู้ กำหนดกายทั้งหมดหายใจเข้า ศึกษากสำเนียกคือกายทั้งหมดหายใจออก กำหนดสงบระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกายอันหมายถึงลมหายใจเข้า กำหนดระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกายอันหมายถึงลมหายใจออก ท่านแสดงไว้เป็นสี่ขั้น ควรทำความเข้าใจในลมหายใจทั้งสี่ขั้นนี้ เมื่อยังไม่ได้ปฏิบัติทำจิตให้สงบ ลมหายใจก็หยาบ มีระยะที่หายใจยาวอีกอย่างหนึ่ง การสูดลมหายใจยาว ก็ทำการสูดลมหายใจให้ยาวได้ สำหรับในขั้นนี้ จะทำการสูดลมหายใจให้ยาวก่อนอย่างออกกำลัง หายใจโดยโดยปกตินั่นแหละ แต่เมื่อยังไม่ทำสมาธิ ก็ยาวคือว่าหยาบ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทำให้สติรู้อยู่ เข้ายาวก็ให้รู้ ออกยาวก็ให้รู้ เมื่อทำสมาธิจิตจะละเอียดเข้า ลมหายใจก็จะละเอียดเข้า ช่วงหายใจก็สั้นเข้า เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้รู้ คือว่าสั้นก็ให้รู้ ออกสั้นก็ให้รู้ เข้าสั้นก็ให้รู้ ออกสั้นก็ให้รู้ กำหนดให้รู้กายทั้งหมดนี้เป็นปฏิสัมภิทามรรค กายมีสองรูปแบบคือ รูปกาย นามกาย รูปกายได้แก่รูปขันธ์ รูปขันธ์มีอริยบทในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร อริยบทใหญ่ในเป็นอย่างไร อริยบทน้อยเป็นอย่างไร ตลอดจนให้รู้ลมหายใจ ซึ่งก็จัดว่าเป็นรูปขันธ์เหมือนกันนี้ รูปกายให้รู้นามกาย ให้รู้ความคิด ให้รู้สัญญา ความกำหนดในปัจจุบันเป็นอย่างไร คอยกำหนดให้รู้ทั้งกาย ทั้งรูปกาย รูปนามกายทั้งหมด ในวิสุทธิมรรคอธิบายแคบเข้ามาว่า กายทั้งหมดนี้หมายถึงกองลมทั้งหมด ซึ่งเมื่อปกติหายใจเข้า ลมก็จะตั้งต้นที่จมูก กลางที่หทัย ลงไปที่นาภี เมื่อขาออกก็จากนาภีมาหทัยแล้วก็มาที่จมูก ก็ให้กำหนดรู้ให้ตลอดสายทั้งเข้าทั้งออก คราวนี้ก็มาถึงขั้นที่สี่ กำหนดระงับกายสังขารคือลมหายใจ ลมหายใจเข้า หายใจออก กำหนดลมหายใจที่เป็นไปได้โดยปกติ จิตจะละเอียด หายใจก็จะละเอียดเข้า รักษาความละเอียดไว้และคอยกำหนดจิตให้ละเอียดยิ่งขึ้น รักษาลมหายใจให้ละเอียดนั้น ไว้ให้ละเอียดยิ่งขึ้น ปล่อยให้เป็นไปตามปกติที่เป็นไม่เกร็งตัวไม่บังคับลม ถ้าไปเกร็งตัวไปบังคับลมก็จะทำให้เกิดเกร็งกาย หายใจฮืดฮาด ปลุกตัว ทำให้ร่างกายบางทีก็เอะอะตึงตัง นั่นหมายถึงเป็นวิธีปฏิบัติในอาปานสติ วิธีปฏิบัติในอาปานสตินั้นกำหนดให้ละเอียดยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นสี่ขั้น ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง กำหนดไปตามที่เป็น สำหรับในขั้นที่สี่ จะเป็นผลที่ละเอียดเข้า ความสำคัญจึงอยู่ในขั้นที่สาม นั้นเป็นเบื้องต้นอาจจะต้องคอยตามลมเข้าลมออก ตามลมที่เข้าคือส่งจิตจากนาสิกไปอุระ หรือหทัย แล้วก็ไปนาภี ขาออกก็จากนาภีมาอุระ แล้วก็มาออกนาสิก จิตยังไม่สงบ เพราะฉะนั้นจึงทำจึงสอนให้กำหนดในจุดเพียงจุดเดียว ตำราปฏิสัมภิทามรรคและวิสุทธิมรรคสอนให้กำหนดจุดที่ลมกระทบ ต้นทางเข้าและที่ปลายทางออก ถ้าคนจมูกยาว ก็ที่กระพุ้งจมูก ถ้าคนจมูกสั้นก็ที่ริมฝีปากเบื้องบน แต่ว่าที่ไหนนั้นก็แล้วแต่บุคคลให้สังเกตดูว่าเมื่อหายใจเข้าลมกระทบที่ไหนก่อน ที่ริมฝีปากเบื้องบนหรือกระพุ้งจมูก ก็ให้กำหนดไว้ที่จุดนั้น เมื่อออกลมออกก็จะมากระทบที่นั่น จุดที่ลมกระทบเมื่อเข้าและเมื่อออกนั้นเรียกว่านิมิต แปลว่าที่กำหนดจิต เมื่อกำหนดจิตไว้ที่กำหนดไว้นั้นแล้ว เมื่อหายใจเข้าลมกระทบที่นิมิต กำหนดจิตอันนี้ก็รู้ เมื่อลมหายใจออกมากระทบที่นิมิต กำหนดจิตอันนี้ก็รู้ เมื่อให้จิตกำหนดอยู่ในจุดนี้รู้อยู่เสมอดังนี้ ก็ชื่อได้ว่ารู้กองลมทั้งหมด เปรียบเสมือนว่าคนเลื่อยไม้ ก็มองกำหนดอยู่ที่ตรงที่เลื่อย เลื่อยอยู่ตรงที่ไม้ที่ตรงนั้นด้วย เมื่อเลื่อยอยู่ที่ตรงนั้น ก็กำหนดอยู่ตรงจุดนั้นจุดเดียว ไม่ต้องไปดูเลื่อยทั้งหมด ที่เสือกไปเสือกมาทำการเลื่อย ดูอยู่จุดเดียวคือ ที่ไม้ตรงเลื่อยถูกนั้น เพียงจุดเดียว เมื่อเห็นอยู่จุดเดียว เป็นอันว่าได้ทั้งหมด กำหนดจิตให้อยู่ตรงนี้จุดเดียว ที่ตั้งสติกำหนดจุดอยู่ที่จุดเดียวเพื่อช่วยให้จิตกำหนดมั่นคง ท่านก็สอนให้เป็นอุบายสำหรับช่วยต่างๆ เช่น สอนให้นับในวิสุทธิมรรค สอนให้นับ นับช้า นับเร็ว นับช้าคือ หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับสอง หายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสามหายใจออกนับสาม แล้วก็นับสี่ นับห้า แล้วก็กลับไปหนึ่ง หายใจออก นับหนึ่ง หายใจเข้านับหนึ่ง จนถึงห้า นับห้า และต่ออีกหก นับหก แล้วก็กลับไปอีก แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จากหนึ่ง นับหนึ่ง จนถึงเจ็ด นับเจ็ด แล้วก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ จนถึงแปด นับแปด แล้วก็กลับไปที่หนึ่งใหม่ แล้วก็กลับมาจนถึงเก้า นับเก้า แล้วก็กลับไปที่หนึ่ง นับหนึ่ง จนถึงสิบ นับสิบ แล้วก็กลับไปที่หนึ่ง นับหนึ่ง จนถึงห้า นับห้า แล้วก็กลับไปจนหนึ่ง หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง จนถึง นะหายใจเข้าออกหก หายใจ หายใจเข้าหก หายใจออกหก ย้อนไปใหม่ดังนี้อยู่เสมอจนจิต เชื่องเข้าพอที่จะอยู่ ที่เปลี่ยนเป็นนับเร็วหรือไม่นับคู่ แต่ว่านับเดี่ยวพอหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับสอง เมื่อจิต อยู่ที่การนับแล้วกำหนดอยู่ที่จุดนั้นเสมอไม่ให้คลาดเคลื่อนไป แต่ว่าบาง บางคนก็สอนให้ เข้าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่ก็เป็นวิธีเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ เป็นอุบายอย่างหนึ่ง ใครจะใช้วิธีนับ หรือว่าจะใช้ อย่างที่สอนไว้ในวิสุทธิมรรค หรือจะใช้อย่างอื่นก็แล้วแต่ จริตของคนที่ชอบ เช่นนับหนึ่งไปจนถึงสิบ แล้วกลับมาหนึ่งถึงสิบใหม่ อย่างนี้ก็ได้ เพราะเป็นอุบายทั้งนั้น ต้องมีอาตาปะ แปลว่ามีความเพียร ตั้งใจไว้ว่าจะทำสมาธิเป็นเวลาเท่าไหร่ เมื่อไหร่ ก็ต้องทำตามที่ตั้งใจไว้ รักษาสัจจะคือความตั้งใจจริงเอาไว้ ก็จะทำให้ได้จริงตามที่กำหนดไว้ ไม่ให้เหลวไหล เบื่อก็ต้องทนให้ครบตามที่ตั้งใจไว้ ต้องมีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัว ให้มีความรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ให้เผลอตัว ยิ่งสมาธิละเอียดเท่าไหร่ ก็ต้องให้มีความรู้แจ่มใสขึ้นเท่านั้น ถ้าหลับไปเสีย หรือว่าดับไปเลย เช่นปล่อยให้ใจตกวูบไปก็จะเป็นสับประงก หรือว่าเป็นหลับไป หรือว่าถ้าเผลอตัวดังนี้ ก็ชื่อว่าขาดสัมปชัญญะ ไม่ถูกต้อง ต้องให้มีความสัมปชัญญะคือความรู้อยู่เสมอ สติคือความระลึกระลึกกำหนด ต้องมีสติระลึกกำหนดอยู่ที่อารมณ์ของสมาธิให้แน่วแน่ อย่าปล่อยให้สติเลื่อนลอย อย่าปล่อยให้สติเลื่อนลอยไป ก็จะกลายเป็นคนใจเลื่อนลอย กลายเป็นคนมีโทษ มาหัดให้เป็นคนใจลอย เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติกำหนดไว้ที่อารมณ์ของสมาธิให้มั่นคง แพลบไปข้างไหนก็ต้องจับเข้ามาไว้ที่อารมณ์ของสมาธินั้น ไม่ยินดียินร้ายอะไรอะไรในโลกนี้ ไม่ยินดีในอารมณ์ของสมาธิ ไม่ยินดีในในนิมิตของสมาธิที่ปรากฏ ซึ่งเป็นตัวกิเลส ถ้าไปยินดีในอารมณ์ของสมาธิก็จะทำให้เกินพอดี อย่างบางคนนั่งจนไม่รู้เวลาจะพัก ไม่รู้เวลาบริโภค ยิ่งไปติดเพลินในนิมิตของสมาธิแล้ว ก็ยิ่งไปกันใหญ่ ด้านตรงกันข้ามก็เหมือนกัน ต้องไม่ยินดีในยินร้ายในอารมณ์ของสมาธิ ในนิมิตของสมาธิ เมื่อเมื่อตั้งใจจะทำแล้ว ถึงตอนต้นจะไม่ชอบต้องพยายามฝืนใจไป ทำไปให้จงได้ เมื่อประสบนิมิตที่ไม่ชอบ ก็ต้องคิดว่าไม่ใช่เป็นของจริง แต่เป็นของที่เป็นสัญชะ สัญสัญญาชะ คือเกิดจากสัญญา เป็นภาพอุปทานทั้งนั้น ไม่มีความจริง ไม่ให้เกิดความยินดี ตื่นเต้นในอารมณ์ที่เห็นในนิมิตของสมาธิ ไม่ให้เกิดความยินดี ยินร้าย ตกใจกลัวในอารมณ์ในนิมิตของสมาธิทุกยุคทุกอย่าง ทำความรู้ให้ตั้งมั่น ทำสติให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของสมาธิเท่านั้น จนกว่าจะหมดเวลาที่จะกำหนดไว้ จิตที่เป็นสมาธิ ท่านว่าเป็นจิตที่ควรแก่งาน เห็นได้ชัดเช่นในการอ่านหนังสือ จะอ่านหนังสือสักพักหนึ่ง ถ้าใจฟุ้งซ่านบางทีก็ต้องอ่านหลายเที่ยว จะกำหนดความให้เกิดความเข้าใจก็ไม่ค่อยได้ จำก็ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าอ่านด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นแน่วแน่ ก็จะอ่านได้รวดเร็วกว่า และจะเข้าใจได้แจ่มแจ้งดีกว่า การทำสมาธิเช่นนี้จึงเป็นกิจที่ชอบ อาจจะใช้จิตที่เป็นสมาธิไปเล่าเรียนศึกษา หรือจะไปบำเพ็ญประโยชน์อะไรก็ได้เป็นอันมาก ที่แสดงมานี้คืออาปานสติโดยย่อ